แหม่มบ๊อบ Let's go สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการแหม่มบ๊อบ Let's go
แหม่มบ๊อบ Let's go Cannot believe
คุณผู้ชมคะตอนนี้ ปลดล็อกแล้วสามารถออกไปเที่ยวได้แล้ว ถึงแม้จะปลดล็อกก็ตาม แต่ว่าทุกสถานที่ก็มีการจัดสถานที่ใหม่ จัดระบบในการต้อนรับเป็นแบบ New Normal แล้ว
New normal อันนี้ครั้งแรกที่พาเมียไปเที่ยวข้างนอกหลังจากโควิดเลยนะ
ใช่ ใช่คุณผู้ชมค่ะ 4-5 เดือนเราไม่ได้เดินทางเลย แล้วเราก็ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินเลย เนื่องจากว่าทุกอย่างก็ต้องหยุดหมด แต่ตอนนี้เริ่มที่จะกลับมาเกือบเกือบจะปกติ แต่เราก็จะเป็นแนวแบบปกติแบบรูปแบบใหม่
จากอยู่ในเมือง 4-5 เดือนใช่ไหมแล้วออกมาดูธรรมชาติบ้างแล้วมาที่เชียงใหม่
ใช่คุณผู้ชมค่ะเราเลือกที่นี่ค่ะอนันทราทุกครั้งถ้าเรามาเชียงใหม่ หรือเรามาพักผ่อนเป็นระยะเวลายาวๆ
ส่วนตัวเลยส่วนตัวเลย
หนูแหม่มคิดว่าหลายๆคนจะนึกถึงที่นี่ และวันนี้ที่อนันทราเองก็ได้มีการเตรียมรับมือการเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบ New Normal เช่นเดียวกัน
ถ้างั้นก็ไปดู New Normal ด้วยกัน
ใช่เลยมา น้องก้าวสวัสดีค่ะ
มา
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่อนันตราเชียงใหม่รีสอร์ทค่ะ
กลับมาแล้วเหมือนมาเที่ยวบ้านตัวเอง ทุกอย่างยังดูแบบรักษาไว้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
เป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา 4-5 เดือน
จริงๆที่ผ่านมา 4-5 เดือนเรายังเปิดบริการบางส่วนอยู่ เพื่อให้พนักงานเนี่ยยังสามารถทำงานได้นะคะ ก็จะเป็นในฝั่งของสวีทแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋
ครับ
ที่ยังเปิดบริการบางส่วน
อ
And ใน New Normal มีอะไรบ้างที่โรงแรมต้องทำขึ้นมา
ค่ะ
ให้ผู้โดยสารที่พักดูปลอดภัย
อืมค่ะ จริงๆเรามีหลายมาตรการเลยเพื่อรองรับ
ค่ะ
ผู้โดยสาร
ความปลอดภัยนี้นะคะ
แขก
ก็คือตั้งแต่ข้างหน้าเนี่ยเราจะตรวจอุณหภูมิลูกค้าทุกคน
วัดไข้
วัดไข้แล้วก็ให้ลูกค้าลงทะเบียนไทยชนะ
อือฮึ
QR code ด้วยนะคะ รวมถึงเรา record ลูกค้าด้วยว่าลูกค้าเข้ามาเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ เพื่อเป็นการ track ลูกค้าด้วย เรามีเจลแอลกอฮอล์ให้หลาย ๆ จุดเลยทั่วโรงแรม
แล้วก็มีแมสให้ด้วย
แมสด้วยใช
ครับ
ใช่ตอน่ที่เราเข้ามาป๋า
ค่ะ
มีอีกอันหนึ่งที่แบบสังเกตมากเลยนะ
คือ
Welcome drink เขาใส่ขวด
ใช
แอนต้อ่งแกะเองในห้อง
ใช
ถูกต้อง
ไม่ได้
่
ใช
แจกเล่ ยไม่เปื่อย
ถูกต้องใช่
เห็นไหมคุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเที่ยวแบบ New Normal เราก็ยังได้รับการบริการแบบ 100% เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าอาจจะมาในรูปแบบแทนที่เราจะเสิร์ฟเป็นแก้วก็จะมาเป็นขวด
ค่ะ
หรือเวลาลงลิฟต์หรือก็จะมีจุดยืนให้
ใช่
จะมี mark ที่ให้ จะมีแอลกอฮอล์มีเจลให้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเรานึกถึงความปลอดภัยของผู้ที่มาพักเป็นหลักอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
ถ้างั้นเราไปดูที่ห้องกันไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เนาะไป
มาที่นี่แต่ละครั้งนะไม่เบื่อเลยนะ
ค่ะ เพราะว่าการตกแต่งแล้ว
ดีไซน์นะ
ใช่ดีไซ่น์เห็นบอกว่าตึกบางตึกเป็นตึกเก่า
ใช คือต้องเล่าก่อนว่าที่นี่เนี่ยดีไซน์คอนเซปต์เป็นแบบ contemporary คือเราอยากจะอนุรักษ์ทั้งวัฒนธรรม
ค่ะ
history เดิมๆไว้ด้วย ตึกที่เป็นห้องอาหารของเราเนี่ยเป็นตึกกงสุลอังกฤษเก่ามาก่อนแล้วเราก็แค่repaint
อ๋อ
ใหม่ ส่วนโครงสร้างตึกเนี่ยเป็นแบบเดิม
อันเดิม
ใช่ค่ะ ข้างในเนี่ยก็เลยตกแต่งเป็นแนวแบบสายลับ เหมือนเจมส์บอนด์เหมือนคิงส์แมนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ห้องอาหารชั้นบนเนี่ยจะเป็นเหมือนสายลับเลย
เออ น้องก้าวค่ะอันนี้เป็น
ค่ะ
new normal เลยสำหรับการบริการลูกค้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนเช้าทุกอย่างจะต้องเป็น
เป็นบุฟเฟ่ต์แบบ à la carte
คือเราอยากทานอะไรจะมีให้เลือกน่ารักมากเลยดูสิแล้วชี้เอา
ใช่
เยอะมากเลยนะแบบอาหาร
มีทุกชาติอย่างวันนี้มี
เป็นอินเดีย
อินเดียน
อินเดียด้วยถ้าจะพูดถึงอนันทราอาหารเช้าจะอลังการมาก
ด้วยค่ะ อาหารที่เราทำเนี่ยเชฟพิถีพิถันมาก เพราะว่าทุกครั้งที่เราทำอาหารแต่ละเมนูเราจะใส่ถุงมือตลอด แล้วก็มีแมสด้วยแล้วเวลาเสร็จเมนูนี้ก็ทิ้งถุงมือแล้วก็ใส่อันใหม่
โอ้
ก็คือจะไม่ใช้อันเดิมซ้ำ
ว้าว
คุณผู้ชมลองคิดดูแม้แต่จานชามช้อนจะถูกห่อมาอย่างดี
ใช่
จะต้องทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วก็ต้องแพ็คใส่ห่อแบบนี้สำหรับสายที่กินแบบ breakfast เป็นบุฟเฟ่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแล้วฉันจะแบบใช้ชีวิตเหมือนเดิมไหมอิ่มเหมือนเดิมไหมอร่อยเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่แค่เราสั่งเป็นจานๆของเราเป็น à la carte แต่คุณสามารถสั่งได้แบบไม่อั้น
สั่งไปเรื่อยๆใช่ไหม
สั่งได้เรื่อยๆเลยค่ะ
เอาคุณจนอิ่มเลยป๋าเหมือนเดิมเหมือนเดิมอิ่ม้เหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมมีความสุขเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่ต้องกังวล
โอ ครับ
ถ้าคุณจะต้องมาพักที่อนันทราคุณยังมีความสุขเหมือนเดิมและที่สำคัญเพิ่มเติมคือปลอดภัยด้วย
ให้กินต่อ
เชิญเลยค่ะป๋าขาเชิญค่ะ
สำหรับความพิเศษของฝั่งรีสอร์ทเราเนี่ยค่ะ คือทุกๆห้องเนี่ยจะหันหน้าเข้าหาแม่น้ำปิงหมดเลยเพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้เห็นแม่น้ำปิง
แม่น้ำปิง ทุกห้องจะเห็นวิวแม่น้ำนี่คือสิ่งที่อนันทราอยากจะมอบให้ต่อให้คุณอยู่เป็นเดือนคุณก็เหมือนรู้สึกเหมือนอยู่บ้านคุณเองมีทั้งความสะดวกสบายมีทั้งความอบอุ่นแล้ว
ใช่
luxury ด้วย
ค่ะเดี๋ยวเชิญเลย
ค่ะ
อย่างตั้งแต่เข้ามาเนี่ยความพิเศษของห้องนี้เลยนะคะ คือ
ค่ะ
จะมีcourtyard นะตรงนี้เพื่อให้แสงแดดเนี่ยเข้าไปในห้องได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ เราเข้าไปที่ห้องเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่มืดมากนะคะ
ที่ขึ้นชื่อที่สุดที่นี่อีกอันหนึ่งคือที่นอน ฟูกผ้าห่ม หมอน ทุกอย่างดูนุ่มดูน่านอน เตียงดูดวิญญาณ คุณจะไม่อยากออกไปไหน
เหมือนเราจมในเมฆเลยอ่ะอันนี้ที่น้องบอกแสง
จมอยู่ในเตียงเลย
ให้แสงแดดค่ะ
ธรรมชาติ
จะส่องเข้า
เข้ามาตลอดใช่ค่ะ
เข้ามา
ห้องก็จะดูไม่มืดมาก แล้วก็ไม่อึดอัดเวลาที่เข้ามา
ใช่
โอ้
จริงๆ100 กว่าตารางเมตรก็ไม่อึดอัดอยู่แล้วคุณผู้ชมแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะคำนึงถึงเรื่องของแสงคือเราอยู่อ่ะเราอยู่เป็นเดือนอ่ะเราอยู่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเงี้ยเราต้องได้รับแสงที่มันเป็นธรรมชาติมันเหมือนที่เราอยู่ข้างนอก
วิตามินดีใช่ไหม
ใช่
แล้วมองไปอย่างนี้โอ้โห
ในช่วงนี้เปิดมาใหม่มีโปรโมชั่นให้
จริงๆแล้วโปรโมชั่นของเราเนี่ยตอนนี้เราสนับสนุนคนไทยเต็มที่เลยเพราะว่าคนไทยเนี่ยจะท่องเที่ยวกันเริ่มท่องเที่ยวแล้วนะช่วงนี้เพราะฉะนั้นเราจะมีโปรโมชั่นไทย Resident ก็จะเป็นราคาพิเศษพิเศษมากๆเลยจาก
โทรตามเบอร์นี้เลยคุณผู้ชมโทรเข้ามาเช็คที่
ใช่
ใช่
นี่ดีกว่า
เช็คออนไลน์ได้เลยนะในเว็บไซต์เลย
ใช่ ได้ค่ะเช็คออนไลน์หรือโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ
แหละ
นี่
ห้องนี้ถ้าไฮ40,000ค่ะ
รู้ไหมพี่จะไม่เคยได้พักที่นี่เลย
ถ้า
เพราะว่ามันเต็มแล้วก็ราคาก็มันถ้าเราอยู่หลายวันมันก็เกินเอื้อม
เต็ม
พี่จะต้องได้พักห้องที่เป็น 50 หรือไม่ก็ฝั่ง
เอง
Resident ซึ่งราคาก็จะลงมาครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่อัน่เนี้ยณขณะเนี้ยถ้าตอนเนี้ยคนไทยเที่ยวนะ
ใช
รีบมาเลยรีบมาเสพรีบมาสัมผัสเลยบอกเลย
ถูก ใช่
แค่วิวนี้โอ้โห
ป๋าเราจองไว้เราจองไว้ไหมเราจองไว้เผื่อไหมอะ
จองไหม จองถ้าเราจองนะแหม่มก็จะชอบนอนอีกฟูกหนึ่งแหม่มก็จะนอนตรงนี้
มันเป็นเรื่องของความสะดวกสบายส่วนตัวป่ะ วันนี้ถ่ายหลายที่คุณผู้ชมค่ะหน้าต้องฉ่ำนิดนึงนะจ๊ะ
อุ๊ยพี่ลืมทาครีมกันแดดให้หนูอ่ะ
ไม่เป็นไรทาทับได้เลยเพราะว่าครีมกันแดดโจลิน่าพลัสมีเนื้อครีมที่บางเบาทาระหว่างวันหรือว่าทาทับบนรองพื้นได้เลยค่ะ
ใช่พี่เห็นดาราใช้เยอะเวลาทาทับ่แล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะทาทับเครื่องสำอางก็ได้นะหนูเนี่ยเห็นไหมดูดิไม่มีรอย
ใช พี่ตุ๊กรู้สึกไหมว่าหน้าหนูไม่มันเพราะว่ามันคุมมันกันเหงื่อด้วย
เขาทาปุ๊บทาแป้งนะหน้า bobby จะเด้งขึ้นมาอีกลุคแล้วไม่วอกด้วยนะ bobby ดูนะ
วันหนึ่งต้องทาบ่อยขนาดไหน
ครีมกันแดดเนี่ยถ้าจะให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็ต้องทาทุกๆ 2 หรือ 3 ชั่วโมง แต่ทีเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเจอครีมกันแดดที่มีเนื้อครีมที่หนาเหนอะหนะถ้าจะทาทับทุกๆ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยสิวเห่อแน่นอนไหลเป็นคราบไม่เกิดขึ้นในครีมกันแดดโจลิน่าพลัสเนื่องจากว่าเป็นเนื้อครีมที่บางเบา SPF 50 บวก PA 4 บวกเลยป่า
บวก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 แบบนี้เลยเหรอ
ครีมกันแดดโจลิน่าพลัสนะคะ มีส่วนผสมที่เป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย และมีวิตามินซีจากผลไม้ที่ชื่อว่าคาคาดูพลัม
เป็นครีมกันแดดพร้อมบำรุงเลยนะ
ใช่ป๋าเองยังชอบเลย
ใช่
เห็นไหมรอยฝ้า
มันจางลงเยอะเลยแม่ถ้าอยาก search ข้อมูลเพิ่มนะ search Facebook หรือ Google ครีมกันแดดโจลิน่าพลัส
สั่งเพิ่มอีก2ชุดเลย
พี่ตุ๊กขาคนที่อยู่รอบข้างหนูแบบนะ ใช้ครีมกันแดดโจลิน่าพลัสทุกคนค่ะ พี่ตุ๊กเอาไปก่อนเลย1หลอด ใส่ไว้2หลอดเลย แล้วอย่าลืมโทรสั่งด้วยนะจ๊ะ add ไลน์เลยค่ะ
เรามาที่ตลาดที่เชียงใหม่ ชื่อตลาด กาวกองกองเตี้ยวกาวกองกองเตี้ยวกาก้อง กองเตี้ยวโอ้โหดูเลยแม่ไม่รอเลยเข้าไปดูเข้าไปข้างในแล้วแม่มา นี่แม่ได้ตะกร้าช้อปปิ้งเลย
โอ้โหทุกร้านน่า
40 บาทเอง
อันนี้ขายธงเท่าไหร่ อย่างละ10อ๋อ
เอามา
20ขอบคุณค่ะ
นี่
ใส่ไว้นี่ ป๋าบอกคุณผู้ชมสิว่าเราอยู่ที่ไหนอ่ะลองพูดสิลองพูดชื่อสิจำได้ปะ
ตลาดกาก้อมอองติ๋วอองติ๋ว
กองเตี๋ยว สวัสดีค่ะพี่อ้อ
สวัสดีเจ้า
ตลาดที่นี่มีมานานแล้วหรือยังคะ
ตลาดที่นี่นะเจ้ากาดก้อมกองเตียวเนี่ยเจ้าเปิดมาได้สักปีกว่าๆแล้วเจ้า ตลาดแห่งนี้นะเจ้าคือต้องการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านนะเจ้าแล้วก็เป็นการ ใช้วัฒนธรรมเจ้า
ใช้วัฒนธรรมของคนใน
ของคนเจ้าอย่างอาหารนี่นะเจ้าก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองนะเจ้า
ไง20 บาท 20 บาท
6 ชิ้นอ๋อได้6 ชิ้นเอา6 ชิ้น ก็คือทั้งหมดเนี่ยแต่งตัวสวยๆมามีทุกวันอะไร
ทุกวันอาทิตย์ค่ะบ่าย3 โมงจนถึง2 ทุ่มเจ้า
เริ่มตั้งแต่บ่าย3 โมงคุณผู้ชมค่ะแล้วจบที่2 ทุ่ม
แม่นแล้ว
แล้วส่วนใหญ่ข้าวของที่มาขายคือคนในพื้นที่ในชุมชน
แม่นแล้วแม่นแล้วเจ้า
ชุมชนดูแต่งชุดหลายๆชาติพันธุ์
อย่างอี้นะเจ้าอีเป็นฮ้องว่าชาติพันธุ์ไทยเขินเจ้าจะเป็นพี่น้องชาวไทยเขินที่อาศัยอยู่ลุ่มน้ำแม่ขานนะเจ้าถัดไปจะเป็นน้ำแม่ขานก็จะมีวิถีชีวิตเรียบง่ายนะเจ้าเนาะอันนี้ขนมจ๊อกเนาะ
ธงเท่าไหร่คะแม่จ๋า20
อันนี้10 บาท
อันนี้10 บาท
อันนี้จิ้นส้มมันก็เจ้า
อันนี้จิ้นส้ม
แหนมค่ะ
จิ้นส้มจิ้นส้มเท่าไหร่แม่
จิ้นส้มนี่คู่25เจ้า
เอามา
ถ้างั้นหนูเอาอันนี้เอาอีกอันหนึ่งได้เลยนี่อย่างนี้ได้เลยนะ ส่วนอันนี้เป็นเสื้อผ้า
เป็นเสื้อผ้า
ที่ทุกคนใส่สวยอ่ะอันนี้สลิดเอง
<laughs> เจ้าเปิ้นทำเองเจ้า
สวยจังเลย
พี่หนูแม่มคะชาติพันธุ์ไทยเขินเนี่ยเปิ้นจะมีผ้าถุงลายบัวคว่ำบัวหงาย ซึ่ง
อันนี้ลายเอกลักษณ์ของเรา
ค่ะ ถ้าใครได้ใส่เนี่ยคือคุณหนูค่ะ
คุณหนูมาเลยจะเป็นคุณหนูป๋าถือป๋าถือ
เป็นลูกสาวคหบดีผู้มีสตังค์อย่างเงี้ยค่ะเปิ้นจะใส่ผ้าถุงบัวคว่ำบัวหงายเจ้า เนาะ
ขอเปล่าขอเปล่า
แซวเปอร์
พิเศษเลยที่400ปอนละเจ้า
มาป๋าเอาไป500
โตยเจ้าคุณแม่เจ้า
ช่วยซื้ออันแม่ก็อินดีใจแล้วเนอะมาแอบกัดกอมเนาะ
ค่ะ
หันในทีวีอุ้ย
นะฮะแม่จ๋าขอบคุณค่ะ
อันนี้ขายไง
ชุดละ30 บาท
อ้าวชุดหนึ่ง
อันนี้มีคั่วกับ
มีคั่ว
เป็นเส้นหมี่ขนมจีนนะเจ้าแล้วเอามาปรุงรส นี่ไงเจ้าพี่หนูแม่เจ้า
10 บาทเจ้า
ห่อละ10 บาท
ท่านเปิ้นจะเน้นย้ำให้เฮาใช้วัสดุธรรมชาติ
ธรรมชาติทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะป๋า
ใช่
เมลอนขายลูกเท่าไหร่
ขายกิโลละ79 บาท
อ๋อขายเป็นกิโล
เมลอนบอกละ เพิ่งเก็บวันนี้เลยนะคะ
อ๋อถ้าทิ้งไปอีกสัก2-3 วันจะยิ่งหวานขึ้น
ใช่ค่ะ
อร่อยเลย
กรอบนะกรอบอร่อย
อันนี้พี่อ้อขอแนะนำนะเจ้าอาหารคนเมืองเนาะมันเป็นถั่วเน่าเจ้าเป็นไฟ
เหลือง
เจ้าเอาไว้เป็นเครื่องปรุงรสเหมือนกะปิจ้ะ อันนี้แกงเหมือนเจ้า ในอดีตน่ะเขาใช้เนื้อสุนัขมาทำแต่ในปัจจุบันนี้เขาใช้เนื้อไก่จึงใช้ชื่อว่าเหมือน
ไก่
ใช่เพื่อยืนยันว่าเราไม่ได้กินเนื้อสุนัข ถูกไหมคะแต่นั่นคือสตอรี่ของมันหนูแม่
มี story แล้วเวลากินเขากินกับขนมจีน
เส้นได้
กินกับ
เป็นเหมือนน้ำขนมจีนข้าวสวยได้ด้วย โอ้ ไฟร้อนเดือดๆเลย
อันนี้มัดปลาอะไร ปลาดุกทำไมมัดแบบนี้เป็น อ๋อ เพื่อให้ได้กลิ่นได้รสชาติอร่อย ผู้ชม10 บาท
ฟักละ10 บาทครับ
no
ฟักละ10 บาท
10 บาทจริงๆ
ส้มรู้จักแล้วแอปหมู แอปหมูนี่คือ
หมูบด
หมูบด
จ้ะ
มาหมก แต่อันนี้แอปอ่องอ
กุ้งปลา
สมอง
เจ้า
ปลานิลกุ้งว้าว
น้องครับต้องแม่
ชอบไหมชอบไหม หรือ แมนบ๊อบ Let's go
ในทุก EP คุณผู้ชมค่ะถ้าอยากดูก่อนใครต้องอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ค่ะ